สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาทบทวนการใช้ can กับ can't หรือ can't กันอีกรอบหนึ่งนะคะ อย่าลืมว่า can แปลว่าสามารถ ส่วน cannot หรือ can't แปลว่าไม่สามารถนะลูก และ cannot แบบเว้นวรรคไม่ได้แปลว่าไม่สามารถ แต่แปลว่ามีความสามารถที่หลากหลายนะคะ โดยตัวอย่างประโยคก็เช่นการใช้ cannot only นะลูก มันจะเป็นแพทเทิร์นแบบว่าไม่ได้แค่ ไม่ได้แค่สามารถจุดๆๆได้เท่านั้น แล้วก็ต่อด้วยความสามารถอย่างที่สองอย่างที่สามต่อไปเลย อ่ะทีนี้ลองมาฝึกวิเคราะห์คำถามกันนะคะ ดูจาก ดูจากวิดีโอนะลูก Can he swim? Can he swim? Can he swim? เขาสามารถว่ายน้ำได้หรือไม่ Yes, he can. No, he can't หรือ No, he can't เอาอันไหนดีคะ Three, two, one อ่า เขาว่ายน้ำไม่ได้นะคะ No, he can't หรือ No, he can't นั่นเอง เห็นไหมคะ เขาเกาะเชือก นึกว่าตัวเองจะจมน้ำ แต่จริงๆไม่ใช่ น้ำแค่เอวเท่านั้นค่ะ Next. Can she swim? Can she swim? หล่อนสามารถว่ายน้ำได้หรือไม่ Yes, she can กับ No, she can't หรือ No, she can't แบบนี้นะคะ เอาอันไหนดีคะ Three, two, one. Yes, she can เห็นไหมคะ ไม่ใช่แค่ว่ายได้ธรรมดานะ ว่ายได้อย่างคล่องแคล่วเลยละ Next. Can the tiger swim? Can the tiger swim? Yes, it can. No, it can't หรือ No, it can't อันไหนดีคะ Three, two, one. อ่า Yes, it can ส่วนใหญ่นะคะ สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเนี่ย มักจะว่ายน้ำได้ค่ะ ไม่ใช่แค่วิ่งหรือกระโดดหรือได้ หรือเดินได้อย่างเดียว ส่วนใหญ่จะว่ายน้ำได้ด้วย ทีนี้เด็กๆลองมาดูตรงนี้นิดนึง คำว่า the คำว่า the นะคะ เป็นการเน้นย้ำเจ้า tiger เจ้า tiger นะคะ ส่วนคำว่า it it ก็คือ นี่ค่ะ ชื่อเรียกแทน tiger นั่นเอง แปลว่า แปลว่ามันค่ะ เป็นสรรพนามแปลว่ามันนะคะ เวลาเราคุยกันเนี่ย เราจะไม่ค่อยพูดคำว่า tiger tiger ซ้ำๆ ถูกไหม เราจะแทนสรรพนาม ถ้าเราหมายถึงสัตว์หรือสิ่งของก็จะแทนด้วย it หรือ they แต่ถ้าเป็นคนเราก็จะแบ่งเพศเป็น he หรือเป็น she เป็นต้นนะคะ ต่อไป Can the turtle fly? Can the turtle fly? Yes, it can. No, it can't. No, it can't. อันไหนดีคะ The answer is no, it can't หรือ no, it can't นั่นเอง มองจากรูปภาพเหมือนมันจะบินได้นะคะ มันมีขาครีบขาข้างหน้าที่แบบคล้ายๆกับวิงของนกเนาะ แต่จริงๆไม่ใช่นะคะ เอาไว้สำหรับว่ายน้ำมากกว่า ต่อไป Can the bird fly? Can the bird fly? Yes, it can. No, it can't. No, it can't. อันไหนดีคะ อ่า No, it can't หรือ no, it can't นั่นเอง เพราะอะไร ทั้งๆที่เป็น bird ถึงบินไม่ได้ ไม่ใช่นกทุกชนิดจะสามารถบินได้นะคะ แม้ว่ามันจะอยู่ในตระกูลนกก็ตาม และนกที่เพิ่งเกิดที่มันมีมีขนที่ปีก หรือขนตามตัวอ่อนๆเนี่ย ขนของมันก็จะยังไม่สามารถพยุงตัวมันให้อยู่ในอากาศได้เช่นกันค่ะ มันก็จะยังบินไม่ได้นั่นเอง ต่อไป อุ๊ย ประโยคเดียวกันเลยค่ะ Can the bird fly? Can the bird fly? Yes, it can. No, it can't. No, it can't. ได้สองแบบนะคะ คำนี้อ่านได้สองแบบ อันไหนดีคะ อ่า yes it can. Yes, it can เพราะว่าอะไร เพราะว่าเห็นไหมคะ มันบินอยู่บนท้องฟ้าแบบสม่ำเสมอเลย ต่อไป Can he ride a bike? Can he ride a bike? Yes, he can. No, he can't. No, he can't. เอาอันไหนดีคะ Alright. No he can't หรือ no he can't นั่นเอง เขายังไม่สามารถปั่นจักรยานได้นะคะ Ride แปลว่าขี่นะคะ ส่วน bike ก็คือจักรยาน Next. Can she ride a bike? Yes, she can. No, she can't. No, she can't. The answer is yes, she can นั่นเองค่ะ เด็กๆสังเกตนะลูก เวลา teacher ถามถึง she เวลาตอบก็ตอบ she ถาม he เวลาตอบก็ตอบ he เช่นกัน ยกเว้นสัตว์นะ พอเป็นชื่อสัตว์ปุ๊บ เวลาตอบตอบเป็น it แทนนะคะ Alright. Can she ride a horse? Can she ride a horse? Yes, she can. No, she can't. No, she can't. อ่า No, she can't หรือ no, she can't นั่นเองค่ะ ในคลิปนี้ก็คือเธอเนี่ยขี่ม้าไม่ได้นะคะ Can he drive a car? Can he drive a car? Yes, he can. No, he can't. Can he drive a car? Drive แปลว่า ขับนะคะ car ก็รถ ขับรถนั่นเอง Yeah, yes, he can. เขาสามารถขับรถได้ Can the panda climb? Can the panda climb? Yes, it can. No, it can't. No, it can't. เอาอันไหนดีคะ อ่า yes, it can. เห็นไหมคะ พอ teacher ถามถึง panda เวลาตอบ teacher ตอบ it ใส่สรรพนามที่แปลว่ามันลงไปนะคะ Can he climb? Can he climb? Yes, he can. No, he can't. No, he can't. No, he can't หรือ no, he can't นั่นเองค่ะ สังเกตยังไง ก็ดูสิคะ เขาไม่ขยับไปไหนเลย เป็นการปีนต้นไม้ที่ค่อนข้างจะนิ่งอยู่กับที่มากนะคะ มือเหนียวมาก ไม่หล่นสักที ต่อไป Can the cat jump? Can the cat jump? Yes, it can. No, it can't. No, it can't.
อ่า no it can't หรือ no it can't นั่นเองค่ะ เด็กๆดูนะคะ teacher ใส่คำว่า the ข้างหน้า cat ข้างหน้าคำนี้ teacher ใส่คำว่า the ข้างหน้า cat นั่นหมายความว่า teacher เฉพาะเจาะจงไปที่แมวในคลิปนั่นเอง ไม่ใช่แมวตัวอื่นใดบนโลกใบนี้ ยกเว้น แมวตัวนี้เท่านั้น หมายถึงแมวตัวนี้เท่านั้น ต่อไปค่ะ Can she play the piano? Can she play the piano? Yes, she can. No, she can't. No, she can't. อันไหนดีคะ สังเกตดีๆนะคะ Alright, the answer is no, she can't หรือ no, she can't นั่นเองค่ะ รู้ได้ยังไงว่าผู้หญิงคนนี้เล่นเปียโนไม่เป็น ดูสิคะ นักดนตรีหรือนักเปียโนที่ไหนจะคล้องกระเป๋าตอนกำลังเล่นเปียโนอยู่กันล่ะ และเปียโนเนี่ยเป็นเครื่องดนตรีที่ราคาแพงมาก เพราะฉะนั้นคนที่เล่นมันหรือนักเปียโนเนี่ยมักจะถนอมเครื่องดนตรีเขาคงไม่เล่นมันแรงๆแบบนี้แน่นอนค่ะ Alright จบไปแล้วนะคะสำหรับการฝึกตอบคำถามด้วย can หรือ can't หรือ can't นั่นเอง ทีนี้เด็กๆลองนึกดูนะคะว่าตัวเราเองเนี่ยสามารถทำอะไรได้บ้าง การที่เราเนี่ยมีความสามารถที่หลากหลายนะลูก คือมีกิจกรรมหรือมี activity ของตัวเองยามว่างเนี่ยมากกว่าหนึ่งอย่างนะคะ จะช่วยเพิ่มคุณค่าในตัวเอง และหนูก็จะสามารถใช้คำว่า cannot แบบเว้นวรรคได้ ที่ cannot ที่ไม่ได้แปลว่าไม่สามารถ แต่แปลว่ามีความสามารถอื่นๆอีก อืม cannot แล้วก็ตามด้วย only only Teacher อยากให้เด็กๆ ลองไปหา activity ต่างๆ ดูนะคะ เพื่อให้เราเนี่ยมีงานอดิเรกหรือมี hobby ที่มากขึ้นนะคะ เป็นการเพิ่มความสุขให้ตัวเอง และเพิ่มคุณค่าให้ตัวเองค่ะ เช่น เล่นฟุตบอล เล่นฟุตซอล เล่นเปียโน เล่นดนตรี ปั่นจักรยาน ว่ายน้ำ เล่นเซิร์ฟบอร์ด หรืออะไรก็ได้นะคะ ที่เป็นกิจกรรมยามว่างนะคะ เอาละค่ะ สัปดาห์หน้าเราจะเก็บคะแนนการเขียนนะคะ ห้า คะแนนไม่หาร โดย teacher จะใช้หัวข้อ can หัวข้อ can นะคะ กับ Can't can't หรือ can't นั่นเอง แบบนี้สองหัวข้อนี้ให้เด็กๆจินตนาการไว้เลยนะคะ ว่าเราเนี่ยสามารถทำอะไรได้และยังไม่สามารถทำอะไรได้ โดยงานเขียน ห้า คะแนนไม่หารของ teacher เนี่ย มันก็ต้องหรูหราหมาเห่านิดนึงเนาะ ไม่ว่าจะเป็นด้านลายมือหรือสีสันนะลูก และอาจจะให้ออกแบบเป็น mind mapping นะคะ วันหยุดยาว long weekend นี้นะคะ ขอให้เด็กๆมีความสุขแล้วก็อย่าลืม เราใกล้จะปิดเทอมแล้ว งานอะไรที่ยังค้างค้างอยู่ก็ตามให้เรียบร้อยนะคะ บ๊ายบาย